สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาตามรอยหลวงปู่ทวดที่ประเทศมาเลเซียนะครับ มีเรื่องเล่ากล่าวขานกันแต่ครั้งโบราณกาลมาเนี่ยนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะครับ ท่านได้มรณภาพนะครับที่ประเทศมาเลเซีย นะครับ ณ ริมฝั่งแม่น้ำสุไหงเกอนาริง รัฐเประนะครับ เมืองไทรบุรีประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะอยู่ห่างจากประเทศไทยชายแดนไทยเราเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเกือบเกือบสี่ร้อย กิโลนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังคงสภาพเกือบจะเดิมๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นป่าแล้วก็มีแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ ริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ เป็นริมแม่น้ำ แม่น้ำนี่คือแม่น้ำเประนะครับนะ แล้วก็มีป่าไผ่มีอะไรนะครับ ส่วนมันก็น่าแปลกตรงที่ว่าบริเวณรอบๆแห่งนี้นะครับ เป็นชุมชนของชาวมุสลิมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพี่น้องชาวชุมชนมุสลิม และพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยก็เป็นคนดูแลนะครับ สถานที่แห่งนี้เอาไว้แต่ดั้งเดิมนะครับ จนพัฒนามาเรื่อยๆ เพราะตอนที่หลวงปู่ทวดท่านมรณภาพเนี่ยนะครับ เขามีแก่นไม้นะครับ แก่นไม้ทำเป็นดอกบัวแล้วก็ปักเอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านได้มรณภาพที่นี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์เอาไว้ ก่อนที่ อาจจะเคลื่อนศพท่านไปที่วัดช้างให้ เพราะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านได้สั่งเอาไว้ว่าถ้าท่านมรณภาพให้นำศพของท่านกลับไปที่วัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานี นะครับ ทีนี้พอมีการค้นพบสถูปตรงเอ่อค้นพบแก่นไม้ตรงนี้มีหลักฐานยืนยันนะครับว่าอ่ามีหลวงปู่ทวดท่านมรณภาพที่นี่นะครับ ก็จะมี อ่าป้ายแล้วว่ามีหลักฐานเนี่ยนะครับยืนยันไว้ที่สถูปแห่งนี้เลยนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดนะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า สถานที่ละสังขารของหลวงปู่ทวด นะครับ เมื่อปี สองพันสองร้อยสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสองร้อยสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จากแก่นไม้เนี่ยก็ทำเป็นสถูปขึ้นมานะครับ ให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชากันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ จากแก่นไม้เนี่ยนะครับ บางจุดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ากว่าจะถึงวัดช้างให้เนี่ยเคลื่อนย้ายศพของหลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีการพักแรมนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนการเดินทางไม่สะดวกนะ ก็พักแรมไปทั้งหมด สิบเจ็ด จุดนะครับ จนไปถึงวัดช้างให้เนี่ยก็เป็นจุดที่ สิบแปด และระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปักแก่นไม้เอาไว้นะครับ ปักแก่นไม้เอาไว้ ซึ่งอาจารย์ทิมเองเนี่ยนะครับ ก่อนที่ท่านจะสร้างหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองสี่เก้าเจ็ด เนี่ยนะครับ อาจารย์ทิมเองเนี่ยนะครับ แกก็นะครับ เดินทางมากราบสักการะนะครับ ตามรอยหลวงปู่ทวดที่ประเทศมาเลเซีย ตั้งแต่จุดนี้ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็จนกระทั่งนะครับ ไปแต่ละจุดนะครับ ตามเมืองต่างๆนะครับ ตามหัวเมืองต่างๆเนี่ย แต่ละจุดนะครับ ก็จะเป็นแก่นไม้ นะครับที่เสียบเอาที่ปักเอาไว้นะครับที่ปักเอาไว้ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีหลักฐานอยู่ทั้งสิบเจ็ดจุดแต่วันนี้อาจจะพาท่านไปไม่ครบ นะครับอาจจะพาท่านไปไม่ครบแต่จะมีภาพเดิมนะครับว่าท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเป็นแก่นไม้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านได้ชมกันอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มากราบไหว้บูชาหลวงปู่ทวดที่นี่เพราะว่าคนไทยเราเริ่มรู้ที่นี่นะครับเริ่มรู้จากสถานที่ก็จะเริ่มมากันนี่เป็นสถูปเดิมนะครับที่ยังไม่พัฒนานี่จะเป็นอาจารย์ทิมท่านมากราบไหว้นะครับนี่นะครับแก่นไม้จะเป็นแบบนี้นะครับนะนะครับที่ปักเอาไว้ทั้งหมดสิบเจ็ดจุดจนไปถึงวัดช้างให้เป็นจุดที่สิบแปด นะครับนี่ก็บางส่วนจะมีภาพถ่ายเมื่อปีสองสี่เก้าเจ็ดเอาไว้นะครับใครมีโอกาสนะครับใครมีโอกาสก็มากราบสักการะสถานที่ละสังขารของหลวงปู่ทวดที่ประเทศมาเลเซียได้นะครับนะ